อย่าตามฉันมานะ อย่าเข้ามานะไอ้โรคจิต
นี่ไปไหนล่ะคุยกับพี่ก่อนสิจ้า
นี่ไงแฟนฉัน
จริงเหรอ มึงเป็นแฟนน้องเขาจริงเหรอ กูไม่เชื่อ ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะเกอร์จ๋า
พี่คิว ถ้าพี่คิวไม่ช่วยเกอร์นะ ก็จะไม่มีวันให้อภัยพี่คิวเลยนะ
แต่พี่ชอบน้องจริงนะ กลิ่นของน้องมัน โอ้โหหอมหอมจนใจมากเลย
เฮ้ยมากไปแล้วมากไปแล้วผมนี่แหละแฟนเกอร์
ไม่จริงอ่ะ กูไม่เชื่อไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะเกอร์จ๋าโอ้ย
ออกไปนะ ไอ้โรคจิต
โอ้ย
ใช่ไอ้โรคจิต
กูโรคจิตแล้วเกี่ยวอะไรกับมึง กูจะทำหน้าที่กูต่อ เกอร์จ๋าหันมาให้พี่จำหน่อยนะจ๊ะคืนนี้พี่ไม่หลับฝันดีเกอร์
พี่คิวทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มันดูเป็นแฟนกันหน่อยสิ
เกอร์ โอ้โหเกอร์
เฮ้ย ผมนี่แหละแฟนตัวจริงของเกอร์
กูไม่เชื่อ
มึงไม่เชื่อเดี๋ยวมึงดู เกอร์ คือพี่มีอะไรจะบอกเกอร์ ที่เกอร์ถามพี่ว่า ทำไมพี่ต้องทำกับเกอร์อย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆแล้วคือ พี่อยากจะบอกเกอร์ว่าพี่ อยากจับนมเกอร์มานานแล้ว ไม่ใช่เกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้พูดคือจริงๆแล้วพี่จะพูดว่า นมเกอร์สวยมากเฮ้ย ไม่ใช่เกอร์ไม่ใช่ไม่จริงไม่ได้พูดเลยไม่เลยไม่คือ พี่ตั้งใจมานานแล้วว่าพี่จะบอกเกอร์ว่าพี่อยากเห็นนมเกอร์เฮ้ยไม่ใช่ พี่ไม่ได้ไม่ใช่เลยเกอร์จริงๆแล้วคือไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยที่พูดมาไม่ใช่เลยลืมไปให้หมดก็ลืมไปให้หมดนะแล้วเกอร์ฟังพี่ประโยคสุดท้ายว่าพี่อยากจะเอาหน้าซุกนมเกอร์มาตั้งนานแล้
พี่คิว
ว
ขนาดนี้แล้วพี่ยังเป็นอย่างนี้อีกเหรอ พี่นี่มันเลวไม่เคยเปลี่ยนเลย
เฮ้ย
โอ้
เกอร์
หนักกว่ากูอีกอะ
เกอร์ เกอร์เกอร์ เกอร์เกอร์เกอร์รอพี่ก่อนเกอร์ฟังพี่ก่อนเกอร์ไม่ใช่อย่างนั้น โอ้เกอร์เกอร์ฟังพี่ก่อน ก็คือเมื่อเช้าเนี้ยพี่ไปเจอเรื่องประหลาดมามีคนมาบอกพี่ว่าพี่เป็นพวกบ้ากามเฮ้ย
โอ้เจ๋งโคตร
เกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่คือเมื่อเช้ามีคนบ้ามาบอกพี่ว่าพี่เป็นพวกถ้ำมองเฮ้ย
แม่งสุดติง
ใช่ไม่ใช่เกอร์จริงๆแล้วเขาบอกพี่ว่าพี่พวกโรคจิตชอบเอากางเกงในมาดมโอ้โห
โอ้เชี่ยโคตรล้ำอ่ะ
ไม่ใช่เกอร์จริงๆแล้วเขาบอกพี่ว่าพี่เป็นพวกกามโรค
โอ้โห My Idol นี่แหละคุณค่าที่เราคู่ควร
คุณค่าพ่อมึงดิ
โอ้คาราคารวะ
ว่ายมาไอ้สัตว์
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย